สวัสดีค่ะ แม่อ้วนนะคะ วันนี้อาจจะเห็นแบบว่าเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ก็คือตัดผมสั้นนะคะ ก็คืออยากไล่ผมเสียออกมานานแล้วนะคะ ก็คือได้ทำสุดใจเลยค่ะ ก็คือเอาออกหมดเลยนะคะ เหมือนมันไม่ดีอยู่แล้วเนาะ เอาออกแล้วก็เลี้ยงใหม่ เดี๋ยวผมเนี่ยค่ะ ถ้าเราดูแลเขาดีๆ เดี๋ยวเขาก็งอกนะคะ งาม ตอนนี้ลิเดียนะคะ แม่อ้วนมาเที่ยวหัวหินนะคะ แล้วก็ทำคิ้วใหม่ด้วยนะ ก็คือสักคิ้วนะคะ ก็เห็นสีเข้มนิดหนึ่งอีกหน่อยสีก็ค่อยๆลอกออกไปนะคะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะนะคะไปเราไปสั่งนะคะ ที่นี่เป็นร้านกาแฟนะคะ สวยมากนะคะ วันนี้เราก็ขออนุญาตทางร้านถ่ายเลยนะคะ ไม่มีอ้วนนะคะ วันนี้ไม่มีไอ้อ้วนมาด้วยค่ะ มาเที่ยวนะคะพักผ่อนกันที่หัวหินนะคะ ที่นี่จะมีโซนหลายโซนนะคะ คุณวันประกาศตัวน้อยมาเร็วนะคะ คุณวันค่ะนะคะ เป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนค่ะนะคะ กินหม้อ ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ฉลองผมสั้นนะคะ จุ๋เลยจุ๋เลยค่ะ เที่ยวหัวหินค่ะ ชื่อร้านว่าร้านกาแฟอบอุ่นค่ะนะคะ อร่อยนะคะชิม อร่อยค่ะ ลืมอ้วนไปเลยนะคะ มาเที่ยว มันบอกว่าว้าวฉันยังไม่มีเอวอยู่แล้ว เข้ามาอีกนิด
อิ่มมากๆ
เข้ามา เพราะเราเมื่อกี้เราไปกินอาหารทะเลมานะคะ อร่อยมาก วิวสวยมาก แต่ไม่ได้ถ่าย นะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดนะคะ ทะเลมันก็จะเป็นน้ำขุ่นๆนิดนึง นะคะ เพิ่งจะนึกได้ค่ะ อ้าว สักแก้วไหมคะ อ้าว อันนี้ไม่ใช่หลอดนะคะ นี่เป็นช้อนค่ะ กำลังจะดูดแล้วค่ะ อ้าวเข้ามา มาคุย นี่ก็อายกล้อง โสดนะคะ เพื่อนโสดค่ะนะคะ เป็นช่างเสริมสวยด้วยนะคะ เป็นเจ้าของร้านนะคะ ใครอยากจีบอ่ะ ส่งใบสมัครมาได้นะคะ แต่ต้องผ่านอย.ก่อนนะ <laughs> ว้าวอร่อย หน้าตาอร่อยเป็นยังไงอะคะ อันนี้
มาก
คืออิ่มมากเพื่อนบอกนะคะ แต่เราอ่ะก็คือเราอยู่ที่นี่มา3 วัน 2 คืนนะคะ เราถ่ายวันนี้คือเป็นวันที่ 2แล้วนะคะ คืนนี้คืนสุดท้ายพรุ่งนี้เราจะกลับกรุงเทพอะค่ะ ชิ้นเค้กไม่ได้ใหญ่ค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะ อร่อย แต่อร่อยเยอะเปรี้ยวจริงๆนะ เหมือนส้มอะค่ะ เหมือนคาฟู
ชมวิวบรรยากาศนะคะ ขม อร่อย เพื่อนบอกว่าฉันไม่รู้จะเขย่ามันยังไงแล้วมันถึงจะลงนะคะมันไม่ย่อยนะคะ คุณเพื่อนเขาก็ซื้อหมวกนะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นไอเนี้ยของโอท็อปนะคะสวยไหมคะ เข้ากับชุดเลยใช่ไหมคะสีแดงสีแดงสีแดงขอยืนหน่อยปุ๊บนึง เพื่อนใส่เขาก็สวยนะคะคุณวันใส่เขาก็สวย อร่อยอร่อย
คุณวันค่ะระวังม้าจะเหยียบหัวคุณ ทะเลค่ะทะเลทะเล ทะเลหัวหินนะคะ ถ้าคุณมาหัวหิน ถ้าคุณไม่ขี่ม้าเหมือนมาไม่ถึงเลยนะ ค่ะเรามานั่งของทัวร์นะคะ คือ ตัวนั้นชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรอ่ะอ๋อ
มดแดง
ค่ะแดงชื่อกันค่ะโอเคนี่เจอ thank you ค่ะ thank you นะเราขอลงก่อนนะ thank you ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะคุณเบลถ่ายรูปหน่อยคุณวัน
นะคะคุณมันก็ทานมะพร้าวเพื่อความสดชื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำผมต่อ แล้วเราจะมาว่ายน้ำนะคะ เราจะมาว่ายน้ำเพราะว่าเรามาอยู่3 วัน 2 คืนไม่ได้ค่ะ มันเข้มไม่เอา เพราะว่าเขาไม่มีเขตกั้นก็คือกลัวมันมีไอหินเยอะคุณวันคะ หินเยอะนะคะ เราก็ทานน้ำมะพร้าวนะคะ เพราะว่าเราไปทานกาแฟมาจากที่อบอุ่นแล้วนะคะ เราทานมะพร้าวดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ เพื่อความสดชื่นเดี๋ยวเราจะไปทำผม เพราะว่านัดกับ นายช่างนะคะ ช่างใหญ่เลยนะคะ ช่างเก่งมากนะคะ จะทำไฮไลท์เพื่อให้ผมมีสีสันนะคะ ความสุขอยู่รอบตัวเราคิดดีทำดีมีสุขใจนะคะ แก้วอวยพรค่ะ วันธรรมดาก็มีคนเยอะมากนะคะ หัวหินนะคะ หัวหินวันนี้กลับมาแล้วค่ะ หัวหินกลับมาแล้วนะคะ ที่โรงแรมฮิลตันก็มีคนมาพักมากมายนะคะ มีลูกค้าเยอะเหมือนกันค่ะ วันธรรมดานะคะ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ขอบอก นะคะ ลูกค้า เพียบค่ะ เราจะไปทำผมแล้วก็จะมาเล่นน้ำนะคะ เพราะพรุ่งนี้ก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ หนีอ้วนมาเที่ยวค่ะ คุณแม่มาเที่ยวกับคุณเพื่อนนะคะ ก็คือคุณวันนะคะ หลังจากทำผมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาทาน พิซซ่ากันนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมฮิลตันกับโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์นะคะ คุณวันก็เป็นกำลังใจมากๆเลยนะคะ เราเป็นเด็กดีค่ะนะคะ พิซซ่าไหมคะ พิซซ่าชีสนะคะไหนคุณวันลองดึงดูสิ เพราะว่ามือเดียวนะคะ ติดนี่ยืดอย่างนี้เลยนะคะสักจานไหมคะ เนี่ยฉีกยืดไปเลยนะคะ ที่นี่ลูกค้าเยอะนะคะ ลูกค้าเต็มเลย หัวหินค่ะ หัวหินยังอยู่หัวหินค่ะ สีผมนี้เพื่อนๆว่าโอเคไหมคะนะคะ ก็ตอนนี้ก็สนุกกับการเล่นกับผมนะคะ เพราะว่าได้ตัดผมเสียออกแล้วก็เหลือผมที่ดีอยู่ ก็เล่นมันต่อไปค่ะนะคะ <laughs> เพื่อนบอกว่าโอเค สีสวยเลยนะคะนายช่างก็น่ารักมากๆนะคะ ที่หัวหิน อันนี้เขาเรียกว่าร้าน ชื่อร้านอะไรคะ
พิซซ่าดาโลเบโต้ครับ
ชื่อยาวมากเลย ดังๆสิคะ
พิซซ่าดาโลเบโต้
พิซซ่า
ดาโร
ลาโลบิโตนะคะ เป็นอาหาร สัญชาติไหนคะเนี่ย
อิตาเลียนครับผม
อิตาเลียนนะคะเป็นครั้งแรกที่มาทานส่วนมากจะเข้าไปในลึกๆอะค่ะ แต่ตรงนี้เห็นลูกค้าเยอะขอลองนะคะนะ เราอะชอบลองน่ากินมากนะดูสินี่จานใหญ่มากบอกเลยพิซซ่าก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากินนี่ขนาดอิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วนะเนี่ย เอาขนมปังออกเลยค่ะคุณวันค่ะ ไม่เอาแล้ว เราไม่ไหวแล้วค่ะขนมปัง นะคะ เดี๋ยวเรามากินดูนะคะว่าเป็นอย่างไรโอ้โห เส้นค่ะเส้น ขอบอกอร่อยมาก อร่อยเผ็ด แซ่บ ไอ้นี่นะสลัด เอาไม่ใช่สลัดเขาเรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละนะคะ สปาเกตตี้นะคะ อ่ะ พิซซ่าสักจานไหมคะ มาทานด้วยกันค่ะ